สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อติ๊ดค่ะ
คุณอะไรนะ
ติ๊ดค่ะ
คุณติ๊ด คุณ
ก็เอาแบบมาให้ดูไง
จ้าจ้าจ้า
แบบนี้แหละนะเอาในนี้นะห้ามเอาทรงอื่นเลย
จ้าเอาแบบมาให้พี่น้องเขาชมหน่อย
ทรงที่ให้ดูจำได้ไหมคะ
เอาแบบมาให้พี่น้องเขาชมหน่อย แบบเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวได้ทรงนี้
ค่ะ
เก็บครับพี่ เดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอ ตัดทุกวันตัดจน เบื่อแล้วแต่ก็อยากตัดต่อเพราะว่า ตัดแล้วได้ตังค์ หูความยาวช่างใหญ่ตัดเสร็จแล้วจะให้เหลือประมาณกลางคอนะลูกค้านะ
ค่ะ
เอาความทุยให้อยู่
เอาเท่าในแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ความทุยให้อยู่สัก3 เดือนพอไหม เราดูแลง่ายหน่อยนะ ดูตรวจดูเส้นผมก่อน เส้นผมมีความหยักโศกเล็กน้อย ช่างใหญ่ไปคว้าอาหารผมมาใส่ ไปปลายผมหน่อยผมทั้งผมขาวผมงอก ผมทำสี มันแห้งเสียเรา
ใช่
เป็นช่างอ่ะไม่ต้องไปถามเราว่าใส่อาหารผมไหม ใช้ของแพงๆดีๆหอมๆให้เขาเลย ใช้แทนครีมนวดยิ่งดีนะสระแชมพู2 ครั้งไม่ต้องใส่ครีมนวด สำหรับคนที่ ผมเบา แต่ลูกค้า ใส่ครีมนวดก็ได้ใส่อาหารผมก็ได้ นะเพราะอะไรให้มันนุ่มๆไว้เพราะว่าผม
อืม
ผ่านการทำเคมีมาเนี่ยพวกทำสีฟอกสีมาเนี่ย ผมมันอ่อนแอ จากจุดทุยนะครับไปหาอะไร กลางใบหู แบ่งผมเป็นรูปมุมฉากขึ้นหรือตัวเอนะ ยกผมนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่1 2 3เนี่ยขึ้นไปเลย90 องศา ตัดซิกแซกเลย ซิกแซก ปล่อยผมลงมา แล้วก็ตัดปลายออก ความยาวตรงนี้เราคุยกับลูกค้านะว่าจะเอาสั้นหรือยาวคุยกันให้ชัดก่อน ก่อนที่ลงมือตัดนะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหา แต่ลูกค้าเอาแบบอาหารมันก็ได้ง่าย ตกลงความยาวเขาเลยว่าจะเอาเท่าไหร่นะ พยายามตัดให้ถึง ผิวหนังลูกค้า นะเจอผมคันกระชากมาเลยนะครับไม่ไปบอกลูกค้าหรอก นะ แล้วก็อะไร ยกผมขึ้น ชั้นที่4 90 องศา ตัดซิกแซก เช็คดู มันเท่ากันก็ดึง พยายามยกสูงไว้พยายามยก90 องศาไว้ ยกขึ้น ตัด ยกขึ้นแล้วตัด พยายามยกสูง ยกขึ้น ทรงเนี้ย ศีรษะนี้ผมยก90 องศาทั้งหมดเลยนะ เพื่อแก้ปัญหา หัวแบนเนี่ยผมจะให้มันทุยกลาง ถ้ายก45 องศาเนี่ยมันจะเป็นทุยต่ำนะศีรษะเนี่ย เพราะฉะนั้นองศาเนี่ยช่างจะเป็นคนพิจารณา โดยเฉพาะความทุย ช่างจะเป็นคนเลือกให้เอง ลูกค้าไม่ต้องเลือก แค่บอกว่าอยากได้ทุยก็พอ แบ่งผม ยกขึ้น90 องศา ตัดซิกแซก point cutting นะ ขึ้นมาทุยกลางแล้ว ด้านข้างผมบางทำยังไง ก็ไม่ต้องทำยังไงให้ทำใจ มีแค่ไหนก็ตัดแค่นั้น แบ่งผมสองชั้นก็พอ หวีข้ามหู แล้วก็ตัด หวีลงมาเลย ต้องการให้ผมมันหนาใช่ไหม เราหวีตัดตรงๆไปก่อน ตัดตรงๆไปก่อนเพื่อให้ฐานทรงมันหนาก่อน มันจะได้หนาเท่ากับด้านหลังไง ถ้าเราไปยก layer เอา ผมก็บางอีก เนี่ยปัญหา ลูกค้ามีตุ้มหู แล้วก็หวีเฉียดตุ้มหูลูกค้านิดหน่อย2 ครั้ง เพื่ออะไรเช็คความรู้สึกลูกค้า ว่าลูกค้าหลับหรือยังออกยังอยู่ไม่หลับ หวีข้ามหูแล้วกดแล้วก็ตัดเลย ตัดเลยโชว์ นี่สองล่างลงมาเลยตัดตรงๆ เพิ่มความหนาให้อะไร ให้ลูกค้า โชว์ ผมหนายืนขึ้น ยืนขึ้นโน้มผมไป45 องศาแล้วก็ตัด ตั้งแต่ปลายจมูกลงไปเนี่ย นี่ก็เนี่ย แล้วก็ตัด ปล่อยลงมาสไลด์ตั้งแต่ปลายจมูกลงมา แต่ด้านข้างตัดแค่นี้ก็พอนะ ตัดแค่นี้ก็พอ ตัดเยอะ เห็นไหมผมบาง ดึงมาเนี่ย เห็นใกล้ลายไหมอยู่ฝั่งนี้ แล้วตัดเนี่ยโชว์ ดูเลย ดูมา ผมใช้ความคมกรรไกรด้านในนะ ในการลูดสไลด์เลยนะครับ หวานเจี๊ยบ ดูฐานทรงเท่ากันข้างหน้า สไลด์ตั้งแต่ปลายจมูกลงไป โอเค ผ่าน หวีเสยมาหลังบ้าน ยกขึ้น90 องศาแล้วตัด หวีเสยหลังบ้านยก นี่เสยมาหลังบ้าน ผมยก90 องศา ระวังนิ้วมือตัวเองนะ หวีเสยมาแล้วก็ตัด เก็บรายละเอียดออก ลูกค้าเนี่ย ผมย้อนตัดทิ้ง ไม่ต้องเยอะนิดเดียว ตัดเยอะก็เดี๋ยวอะไรฐานทรงหายอีก ผมย้อนพอย้อนปั๊บมันชี้อยู่นะมันชี้ไปรังสิตอยู่นะ โก่งตัวไปอีกต่างหาก ทั้งที่เราตัดตรงอ่ะ เอาแต่งทรงแต่งกรอบทรงใหม่ จีบลากลงจีบลง ตัดแค่นี้พอ ปัตเตอร์เลียนตัวเล็ก อ๋อเงยหน้าขึ้นหน่อย ลูกค้าเงยหน้าขึ้น หวี ตรวจสอบหน้าหูหลังหูหวีลงมาเนี่ย มันชอบผมมันชอบซ่อนนะ มันชอบไปซ่อนอยู่เนี่ย มอนซ่อนแล้วก็จะตัดไม่หมดเนี่ยเอียงพ้น ราชบุรีอากาศเย็นดีนะสบายไหม
ก็ตอนนี้ร้อน
เขาร้อนเหรอ มันน่าจะทั้งทั่วประเทศไหม
ปีนี้จะร้อนมากค่ะ
อะไรนะ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากเลย
อืม
แล้วอยู่กันยังไงครับที่นั่นน่ะ
อยู่แอร์
เราอยู่ห้องแอร์ เอาก็เหมือนคนกรุงเทพเลย
อืม
หลบร้อนเข้าห้าง
อืม
หวีลงมา ค่อยๆหวี แล้วก็สไลด์ออก ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ค่อยๆกรีดออก ค่อยๆกรีดออก ค่อยทำไป center ค่อยทำไปชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ค่อยๆกรีดออก เพราะผมลูกค้าไม่มีทรงเลยมันยาว เราก็มาสร้างทรงใหม่ความทุยใหม่ สร้างความผิว จาก upside down ขึ้นไป ปลาย back scissor นิดหน่อยอ๋อ ด้านขวาก็เหมือนกัน back scissor นิดหน่อย upside down ขึ้นไป อ๋อได้เลย เป็นความยาวไหมครับลูกค้าเป็นความทุยไหม
ค่ะ
นี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ
เป่าแห้งอยู่บ้านจะได้แบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้าใดก็จะงุ้มจะเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะเข้ารูปผสมมากกว่านี้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ลูกค้าไม่ต้องเอียงตามดู หน้าตรงๆไว้เลยค่ะลูกค้า
เดี๋ยวเรามาสไลด์ให้มันบางผิวนิดนึงมันดูมันหนาไปหน่อย ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนที่มันหนา ปลายมันหนาก็ half scissor ออก กรีดออกนิดนึงหนาไปหน่อย จับตัวคันเลย90องศา พยายามยก90องศาขึ้น ตอนขึ้นทรงก็ขึ้นทรงอะไร ยกตัด90องศา ตอนลงเทคนิคก็ลงเทคนิค90องศาเพื่อให้ผมมัน layer ขึ้นไปสูง มันถึงจะมีความทุยไปถึงอะไร อำเภออำเนินสะดวกเลย นะครับถ้าเราองศาไม่แม่นน่ะ เหมือนคนตัดผมแล้วตาบอด ตัดมั่วซั่วไปเรื่อย หาจุดจบไม่เจอ เขาเรียกว่าหาจุดลงไม่ได้ มั่วๆซั่วๆ ตัดไปค่าเช่าก็ไม่ได้ รถโดนยึดอีก บางก็พอเลิก มันมีเนื้อผมไว้อะไร เอาไว้ใดบ้าง ตัวนี้หนา deep parting stroke cut ซ้ำลงอีก เทคนิคซ้อนเทคนิค ตัดด้วยกรรไกรด้ามเดียว มันได้อรรถรสมันได้อารมณ์ ก่อน หลังจากใด เข้ารูปเข้าทรงแล้ว เป็นยังไงครับลูกค้า
โอเคค่ะ
ความในใจ
ได้ค่ะ
ต้อมแลมโบ ร้าน แสนรักต้องตอนตก
<laughs> เยอะแล้วค่ะ
ใส่แว่นตัดทรง
พอทันทันอยู่ ต้มลมอยู่
เดี๋ยวผมขาวแล้วโอ้ยอดไม่ไหว กัดคอเลยดีไหมเนี่ย 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับคิวละ1 ชั่วโมง 1,000 บาทต่อ1ทรงนะค่าตัดซอยนะครับ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย นะครับจะมาตัดผมกันฟรีกับช่างใหญ่อีกจะเกินไปไหม ส่องมาที่ส่องมาที่หน้าช่างใหญ่เกินไปไหม จะให้ช่างใหญ่ตัดผมให้เนี่ย นะจะให้ช่างใหญ่กินอะไร โทรมาอยู่นั่นน่ะอยากจะมาตัดฟรี สอนฟรีเป็นวิทยาทานนะเป็นธรรมทานขอให้อานิสงส์กันเป็นนางแบบวันนี้ขอให้คุณลูกค้าชื่ออะไรนะ
ติ๊ดค่ะคุณติ๊ดค่ะ
คุณติ๊ดนะครับราชบุรีเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะเฮงๆรวยๆ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หวังว่าโอกาสหน้าคงได้ เป็นนางแบบกันอีกถ้า
ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าเปลี่ยนทรงนะครับถ้าเปลี่ยนทรงคงได้ดูกันอีกนะ
ค่ะ
ถ้าตัดทรงเดิมช่างใหญ่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมแล้วแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะให้ถ่ายก็จะถ่ายให้อีกนะช่างใหญ่ก็จะโม้อยู่เงี้ยจะโม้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 ไป นะเห็นลูกค้าสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใส ครับทรงผม ใหม่นะครับ เข้ารูปเข้าทรง จะสั้นกว่านี้นะครับจะยาวกว่านี้นะครับไปคิดตัวเองนะ นี่ช่างใหญ่ก็ออกแบบให้มันประมาณกลางคอ มันยอดนิยมมันดูแลง่ายไงความทุยก็อยู่ได้3 เดือนช่างใหญ่ให้100 วันเลยดีกว่า100 วันเลยนะครับร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะ จองคิวมาแล้วกันนะครับกรุณาโทรจองด้วยโทรศัพท์นะครับทีมงานจะได้เช็คว่าคุณต้องการคิวกี่โมง 11 โมง 10 โมง 13 นาฬิกา 12 นาฬิกาไล่ไปคนละชั่วโมงนะ พยายามมาให้ตามเวลานะครับเพราะอย่างนั้น ถ้ามันไม่ตามเวลามันคิวมันชนกัน ช่างใหญ่ก็ให้ทีมงานโทรหาคุณติ๊กตั้งแต่เช้าแล้ว อยากให้อะไรมาตามเวลาถ้ามันชนกันมันนั่งเสียเวลาอีกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
มันนั่งรออย่างช่างใหญ่ก็อยากให้ลูกค้ากลับบ้านไวๆลูกค้าช่างใหญ่มีแต่สวทั้งนั้นเลย ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายลาไปก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ